เตะขวาครับเอกมงคลเตะเข่าบักแอลจังๆเนี่ยเอาถอยแล้วครับทีนี้ครับโดนต่อยเข้าบักแอลเตะขวาเข้าบักแอลครับ เตะบักแอลหนักๆครับทีนี้ครับศอกมามวยไทยปะทะกุนขแมร์วันนี้ขอเสนอตอนศอกเดียวไม่เหลียวแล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 ผมเห็นเอโคเองเลยนะครับสวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านครับวันนี้มาดูเกมการชกของนักชกไทยหรือว่ามวยไทยเจอมวยเขมรครับมวยไทยแท้จริงเลยครับคนนี้คือเอกมงคลนอนุวัฒน์ยิมครับ นักชกจากจังหวัดมหาสารคามมวยฝีมือซ้อมที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็น่าดูน่าชมคือฟอร์มหลังๆของเขาใน ที่ชกกับบ้านเรานะเขาชกในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ ชกประมาณสัก127ปอนด์126ปอนด์ประมาณนี้แหละหลังๆเนี่ยก็ ต้องต่อน้ำหนักบ้างอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นก็ห่างหายไปศึกสุดท้ายเขาชกไว้ศึกเพชรยินดีนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองเนาะก่อนหน้านั้นก็ชกศึกเพชรปิยะชกศึกทีเด็ด99หลายคนที่ดูมวยมาอย่างยาวนานน่ะก็น่าจะ รู้จักกับเขาเป็นอย่างดีเหมือนกันตัวแดงๆตัวเด่นๆเนี้ยเจอกับเพชรลภาสอโสภิตอะไรอย่างนี้เจอเพชรสมานก็เจอมาแล้วนะครับเจอตัวเก่งๆเจอฟุกน้อยนะครับเจอพวกถั่วเขียวเจอพวกอะไรประมาณนี้แหละวันนี้นะครับไปชกในศึกกุนขแมกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับบอกสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับชกกันน้ำหนักไม่เกิน57กิโลกรัมคู่ชกของเขานะครับคือทูนซิโมงนะครับสูง166อายุ22แล้วก็ฟอร์มการชกครับสถิติชก70ครั้งชนะ49แพ้19นะครับเสมอ2ส่วนนักชกไทยของเราครับก็คือเอกมงคลนี่แหละครับสูงกว่าครับสูง172อายุ23ปีมาครับมาดูไปด้วยกันครับมวยคู่นี้จะเป็นอย่างไรใส่กันได้ดีมากนักสักแค่ไหนเอกมงคลกับซิมอล รูปร่างช่วงชกตรงนี้ดูว่าเอกมงคลไม่ได้เป็นรองครับ แต่ว่าซิมอลเองก็หลังแผ่นหลังเนี่ยดูหนาใช้ได้เหมือนกันครับ ถีบไปก่อนครับซิมอลครับ เอกมงคลนี่ยืนจังก้าแล้วครับตอนนี้ ขยับเข้าหาเดิมทีเอกมงคลเป็นมวยฝีมือนะครับวันนี้ก็มาวางแข้งซ้ายไปก่อน คนดูวันนี้เยอะใช้ได้ครับ ไปขวามาครับคู่นี้ชกไว้ปี 2568 ครับเมื่อเดือนมีนาคมนี่เอง แล้วก็ขยับเตะขาไปครับ เอกมงคลยึกยึกยักยักครับโอ้โหเนี่ยบางขวาครับยังรอยังดูเชิงอยู่ยังไม่ได้เร่งยังไม่ได้รีบมาก เตะขวาไปครับซิเมา เอกมงคลเองบอกว่ายังไม่ได้เร่งนะรอก่อนนะยกแรกขอออมแรงไว้ก่อน ต่อยซ้ายครับยับซ้ายทิมเข้าหน้าไป ซิเมาว่าไงครับ มีซ้ายแล้วก็ขวาตามครับมีพยายามออกหมัดชุดเหมือนกันครับเตะไปครับเอกมงคลยกบังเตะซ้ายเขี่ยไปก่อนเบาๆสำหรับซีเมาเอกมงคลยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักเตะขวาครับ อย่างที่เห็นครับยกนี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องอะไรมากมายครับดูเชิงไปก่อนบอทันในฟาวนักชกจากมหาสารคามนะครับสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวทองเสียสายตานี่จ้องเขม็งเลยครับสำหรับทางเอกมงคลครับ จ้องไว้ก่อน จ้องเอาไว้ ตีหน้ายักษ์ขู่แล้วตอนนี้ดูครับ ทำตางูสิงใส่นะครับ ตาเหล่ใส่เลยครับจ้องใส่ไว้ ถีบไปครับถีบหน้าท้องครับสีเมาแกสั้นกว่าครับอาจจะต้องขยันลงทุนหน่อยครับเดินมาแล้วก็เตะขวา ตามกันต่อครับในยกที่2เอกมงคลยกนี้ดูว่าจะเริ่มเดินแล้วครับเนี่ยเดินขยับเข้าหาก่อนยิกยักวางแข้งขวาวางแข้งซ้ายครับได้มา2ดอกซีเมาเตะขาคืน เตะซ้ายไปครับซีเมาเอกมงคลนี่ยืนจังก้าครับยกแข้งซ้ายรับบังไว้แล้วก็บังอีกทีนึงพยายามจะเจาะยางแล้วครับใช้แผนเจาะยางขว้างกระจกครับสำหรับทางกุนขแม นักชกไทยของเราวันนี้ยึกยึกยักยักครับเจ้าเอกมงคลรอจังหวะดักออกอาวุธแล้วครับมีการ์ดที่ดีสำหรับการป้องกันหมัดนะครับดูท่าว่าจะตั้งใจมาป้องกันหมัดพอสมควรกรรมการบอกเอาไม่ได้ลูกนี้ยกขาแล้วเขาล้มรอก่อนไอ้น้องมวยไทยขยับเข้าหาครับเอกมงคลครับยังไม่ได้มีอะไรมากมายวางแข้งซ้ายสวยครับ เหมือนอยากจะเล่นเกมประชิดนะครับสำหรับทางนักชกไทยของเราวันนี้นายตาอยากเดินเข้าหาแล้วครับดูทรงนี้ครับเดินมาวางแข้งซ้ายครับ ตัดลำตัวแล้วก็เตะขวาอ้าวครับมีทักทายมาแรงๆเหมือนกันสำหรับทางฝั่งกุนขแมถีบซ้ายมาครับจังหวะนี้มาแล้วครับวันนี้โดนเตะขาอีกไปหนึ่งทียกซ้ายบังไว้แต่ว่าได้ขวาคืนแล้วก็ขวามาครับคนละดอกคนละที่ค่อยๆขยี้ค่อยๆบีกันไปถีบซ้ายมาครับเอาละครับเดินโดยถีบอีกครับเอาขยันถีบแล้วครับตอนนี้นักชกกุนขแมนี่เริ่มมีลูกถีบจุกจิกเพิ่มเข้ามาแต่ว่าเอกมงคลนี่ไม่ลดละเลยครับขึงตาไส้แล้วขึงตาไส้แล้วจ้องตาเขม็งแล้วครับจังหวะนี้เดินเข้าไปเดินเข้าไปยังไม่มีอะไรเอาหน่อยออกแข้งหน่อยออกเยอะๆหน่อยวางแข้งซ้ายครับ ไม่ได้ออกเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับทางเอกมงคลแต่ว่าออกเน้นๆครับกุนขแมโอ้โหนี่ครับเอกมงคลเหมือนอยากจะเล่นเกมต่อยหมัดอยากจะเล่นเกมคุกวงในครับมาครับท้าแลกหมัดแล้วครับเอกมงคล ยับซ้ายมาครับสำหรับทางซิเมายับซ้ายเอกมงคลถีบนำไปก่อนครับ เตะซ้ายครับคือเลือกที่จะเดินคุมนะครับไม่ได้ถอยให้คู่ต่อสู้เดินเข้าหาจะได้เสียทรงแล้วครับแต่ว่าจะเดินคุมเลยนะครับสำหรับทางเอกมงคลวันนี้แข้งซ้ายมาขวาคืนครับเตะขวาไป เอกมงคลก็ยิ้มสู้ครับตวัดแข้งขวาขึ้นกกหูยังไม่ได้ ซิเมานี่มีแข้งน่ากลัวนะครับรูปแบบการเตะคล้ายๆคิก boxing หรือว่านี่มันอาจจะเป็นท่าของกุนขแมก็เป็นได้ เอกมงคลวางแข้งซ้าย กุนขแมเตะมาครับ เตะมาอีกครับเตะซ้ายครับคือเป็นการเขี่ยขาขึ้นมาเตะเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นการเหวี่ยงแข้งแต่อย่างใดครับเขาเรียกว่าเป็นตีนหน้าครับหรือว่าลูกซ้ายหน้านั่นเองจับตึกติปิง ดูสีหน้าค่าตา หมดยก2เนี่ยก็ดูว่าเราลองเดินดูในยกที่แล้วนะครับใช่ว่าเราลองเดินดูเดินแล้วคุมได้ไหมเหมือนเอกมงคลเองเนี่ยมีกระจิกกระใจที่อยากจะลองเชิงคู่ต่อสู้ยกแรกเนี่ยทรงๆก่อนยก2เนี่ยลองเดินเข้าไปดูว่าเฮ้ยเขาจะเป็นมวยมากน้อยสักแค่ไหนซึ่งเขาน่าจะตัดสินใจได้แล้วครับหลังจากที่เดินเข้าหาคู่ต่อสู้ในยกเมื่อกี้ยกนี้ตัดสินใจเดินต่อครับสำหรับทางเอกมงคลนี่ครับวางแข้งขวามาดูอาวุธเบาแล้วก็เราดูเหมือนจะใหญ่กว่าครับ เดินใส่ระหว่างแข้งซ้ายครับมวยเขมรเตะขวามาแยบซ้ายมามวยเขมรเอกมงคลขยับมามีแยบซ้ายขู่ไปครับ น่าจะไม่กลัวแล้วครับ ถีบขาหน้าถีบขาหน้าไปครับนี่ฮะโอ้โห ชั้นเชิงครับเตะไปครับ เอกมงคลขยับมามียึกจะวางซ้ายหน้าเอาแล้วสิครับ ซีเมาว่ายังไงซีเมาถีบคืนเหมือนกันเอกมงคลยกมายังไม่ได้ยังหาจังหวะเตะไม่ได้แต่วางแข้งซ้ายสวย วางแข้งซ้ายสวยครับโอ้โหเกือบโดนตัดลำตัวเหมือนกันครับ ต่อยวืดไปครับสำหรับทางกุนขแมร์กุนขแมร์เตะซ้ายมวยไทยยึกยักวางแข้งขวาครับนี่ฮะเตะเข้ากล่องดวงใจไปหนึ่งทีอ้าวบอกเร็ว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 เอาสูงก็นี่อย่าเตะต่ำไร เอาครับไม่เป็นไรครับเตะซ้ายครับ ซีเมาวางแข้งซ้ายหนักๆบ้างแล้วครับทางเอกมงคลครับลูกเมื่อกี้เน้นสุดๆแต่ว่าเราก็โดนหมัดนะครับโดนหมัดแล้วครับเอาครับเอกมงคลถอยครับทีนี้ซีเมาเหมือนจะได้ใจเข้ามาปล้ำวงในเลยทีเดียวเอกมงคลยังจับคอไว้ได้อยู่ครับดูเหมือนเมื่อกี้นี่จะฟื้นแล้วครับแยบซ้ายครับเอกมงคลขยับมาเดินต่อครับแยบซ้ายมาอีกครับมาครับเตะซ้ายเจอหมัดขวา กุนขแมร์มั่นใจในพลังหมัดของตัวเองแล้วครับช่วงนี้ เตะขวาครับเอกมงคลเตะเข่าบักแอลจังๆเนี่ยเอาถอยแล้วครับทีนี้ครับโดนต่อยเข้าบักแอลเตะขวาเข้าบักแอลครับ เตะบักแอลหนักๆครับทีนี้ครับศอกมาครับนี่ฮะโอ้เรียบร้อยเลยครับไปสะดุดไปสะดุ้งให้เห็นไม่ได้ครับโดนเตะบักแอลไป2ทีแล้วก็โดนศอกครับ น่าจะไม่สู้แล้วครับผมว่าจุกตั้งแต่โดนเตะแล้วครับปรำมวย ปรำปี ปรำไป ปรำบุญเรียบร้อยครับโอ้เอกมงคลสับน็อกครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับโดนไล่เข้าไปครับเนี่ยเอกมงคลขยับไปก่อนมันได้ตั้งแต่ลูกเตะแล้วผมว่าเนี่ยแต่ว่าเนี่ยศอกซ้ายครับ เข้าปลายคางครับเรียบร้อยเลยครับดูครับชัดๆตรงนี้มุมนี้ครับหลอกจะโอ้โหแกหลอกจะเตะซ้ายแต่ว่าแกสับศอกซ้ายครับ หวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ โอ้ยดูครับเดี๋ยวดูภาพช้าอีกสักรอบนึงหลอกจะเตะแล้วก็ศอกซ้ายครับคือแกหลงนั่นแหละครับแกหลงแข้งครับแบบนี้ครับ แกโยกตามแข้งครับแล้วแกก็โดนศอกครับดูครับเรียบร้อยครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปครับ